สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้ก็มีรถคัดเกรดแบบพิเศษสวยๆนะครับมาแนะนำให้กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางนะครับรุ่นกลางหรือว่ารุ่น กลางๆนะครับหรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวไว้ใช้งานนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถที่ร้านของเรานะครับจำหน่ายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสนะวันนี้นะครับเอามาแนะนำเป็นรถเกี่ยว DC 70นะครับคูโบต้า L4708 SP คูโบต้า L3608 หรือว่าคูโบต้า L4018 SP คันนี้144ชั่วโมงนะครับใครสนใจติดตามช่องไว้เลยนะครับหรือว่า L3218 ครับใบดันใหม่พร้อมหางใหม่นะครับ B24 รถ95ชั่วโมงวันนี้มีแต่รถแบบสวยๆไมล์น้อยๆหรือว่ารถที่ปรับสภาพทั้งนั้นเลยนะครับใครสนใจสามารถเดินทางมาดูรถมาดูสินค้าได้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์มีแค่สาขาเดียวนะครับอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอ7กิโลเมตรนะครับเรายังมีรถอีกหลายรุ่นหลายขนาดเลยนะครับที่จอดอยู่นั้นนะครับวันนี้เอามาแค่นี้ก่อนนะครับอ่ะมาดูคันแรกครับ คูโบต้าครับ B2440S ครับคันนี้นะครับรถ95ชั่วโมงการทำงานนะครับนี่ใหม่ๆสวยๆนะครับยางเต็มๆครับ แบบนี้นะครับ แทบจะเรียกว่ามือหนึ่งได้เลยนะครับประกันศูนย์เหลือนะครับประกันศูนย์เหลืออีกปีกว่าๆนะครับตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้95ชั่วโมง 95.3 ชั่วโมงการทำงานนะครับเป็นคูโบต้ารุ่น B2440S นะครับ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับใครที่หารถไว้เข้าร่องอ้อยนะครับมาขยับขึ้นมาเป็นรถไถขนาดกลางกันบ้างรุ่น L นะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า L3218 SP นะสังเกตดูครับชุดใบดันเท่ากับ40เลยนั่นหมายความว่าผมเอาชุดใบดันของ40มาติดให้นะครับมันใช้ด้วยกันได้นะครับถ้ายาง32หมดนะครับก็สามารถ up size เป็นยางของ40ได้เพราะว่าเป็นกระทะล้อขอบเดียวกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันทุกอย่างนี่32 SP 40 SP นะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับใครเอาคันนี้ก็จะได้ราคาที่คุ้มหน่อยนะครับเพราะว่า จะได้ชุดใบดันใหม่นะแล้วก็ได้หางพรวนใหม่นะครับชุดอุปกรณ์ที่ติดตั้งไปเนี่ยประมาณ 70,000 บาทเลยนะครับใครที่สนใจคันนี้ 335,000 บาทนะครับ 335,000 บาท 1,000 กับ72ชั่วโมงการทำงานนะครับ 1,000 กับ72ชั่วโมงการทำงานเดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดเหมือนกันน็อตไม่เคยขยับครับตัวนี้นะครับสวยๆสีสันเลี่ยมๆนะครับคูโบต้า L3218 SP นะครับถัดมาคูโบต้านะครับ L4018 SP ครับ นี่ใครหารถ สภาพใหม่ๆนะครับมือหนึ่งต้องเทียบราคากับมือหนึ่งครับมือหนึ่ง 790,000นะครับมาออกกับเรามือสองนะครับราคาหายไปเกือบต่ำกว่าครึ่งนะครับคันนี้ประกันศูนย์ยังเหลือนะครับ144ชั่วโมงการทำงานดูสีหน้าใบมีดนะครับดูสลัก นะครับ นี่ดูว่า ไม่ใหม่ไม่สวยตรงไหนนะครับเอาปากกามาวงแทบจะไม่มีจุดถลอก นะครับดอกยางยังเหลือๆเลยครับ ประกัน2ปี 1,500 ชั่วโมงคันนี้ ประกันศูนย์นะครับประกันศูนย์เลยนะครับ 144.7 ชั่วโมงการทำงานรถสวยมากนะครับราคาอยู่ที่ 95,000 บาทครับ 495,000 นะครับ หางแทบไม่ได้ลงดินเลยครับ ถ้าพูดง่ายๆเหมือนรถโชว์ นะครับ เหมือนรถโชว์นะครับ เหมือนรถโชว์ แต่ว่าได้สภาพรถเหมือนรถใหม่นะครับ มีเสาค้ำหลังคาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้รถปี 67 นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ตัวนั้นปี 66 นะครับ ตัวนี้ปี 67 นะครับ ถัดมานะครับ L3608 ครับ เช็คร้อยครับ เช็คร้อยปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ นี่สวยๆ เช็คร้อยพร้อมใช้ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ มี 2 คันนะ พอดีเอามาโชว์แค่ 1 คัน พอดีเอามาโชว์แค่ 1 คัน เรามี 2 คันนะครับ คันนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น เก็บงานปรับสภาพพร้อมใช้ของเหลวใหม่ทั้งระบบ ราคา 295,000 บาทครับ รถเพิ่งมาวันนี้นะครับ เพิ่งปรับสภาพเพิ่งบิ้วเสร็จวันนี้ดู control ครับ แน่นๆนะครับ204 2,000 กับ 46 ชั่วโมงการทำงานนะครับ ดูท้ายครับ ชุดท้ายทีมช่างเราเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดแล้ว สวยๆเลย ชุดท้ายเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดแล้ว แผ่นหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ใครอยากได้รถมือสอง แต่ว่าบิ้วใหม่ปรับสภาพใหม่ เอ๊ะผมไม่อยากไปเก็บงานนะ ผมไม่อยากซ่อม มาอย่างนี้ครับ อันนี้คือรถบิ้วนะอย่าว่ารถย้อมนะครับ รถบิ้วรถปรับสภาพนะครับ เพื่อให้เราไปใช้งานได้ ตัวไหนมันสึกหรอ เราเปลี่ยนเราเก็บให้ใหม่พร้อมมีประกันเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ประกันจากทางร้านเรา 3 เดือนนะครับ หรือว่าใครที่หา 4708 SP ครับ นี่สวยๆเลย ชุดใบดันใหม่นะครับ ลูกค้า ตัวนี้ชุดใบดันใหม่ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ เก็บงานปรับสภาพของเหลวใหม่ทั้งระบบ ปรับเหมือนกันกับ 36 ครับ แตกต่างกันที่ตัวนี้ได้ชุดใบดันใหม่นะครับ อ่ะ ราคาอยู่ที่ 419,000 นะครับ 1,396 ชั่วโมงการทำงานนะครับ มาพร้อมกับผานพวนนะครับ ผานพวน 2 4 5 5 ใบ 24 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับผานพวน 5 ใบ 24 นิ้ว สภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้ ราคาเพียง 419,000 บาทนะครับอ่ะมาชมรถเกี่ยวกันบ้างนะครับสำหรับสาวกรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ DC 70G พัท นะครับ รถจดปี 2564 1,100 ชั่วโมงนะครับ สวย เฟรมสวยนะครับ นี่ รถดูสีนะครับนี่ สียังอยู่เดิม mark ยังอยู่เดิมครับ แผ่นหลังคาก็ยังเดิมๆมาจากโรงงาน นะครับ บอดี้ถือว่าสวยนะครับ 579,000 ครับ จากราคาหน้าร้าน 599 นะครับ 579,000 บาท นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ท่านใดสนใจนะครับ สามารถมาดูรถได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เรายังมีรถอีกหลายรุ่นหลายคันหลายขนาดนะครับ ตรงนี้จะเป็นรถที่ติดจองเตรียมส่งให้ลูกค้า 85 ก็มีรถขุดก็มีรถเกี่ยวเหลืออีกนะครับ หรือว่าอยากได้เป็นยันม่านะครับ อยากได้เป็น M5000 อยากได้เป็น M5501 MU49 M6240 M70 มีครบนะครับL5018 นะครับ มีนะครับ47 แบบเดิมๆตามสภาพ 379,000 95,000 บาทมีตัวนี้ได้หางใหม่นะครับ 47 มีราคาเบาๆไหมตัวนี้ 375,000 บาทครับ 4508 259,000 บาท นะครับหรือว่าจะเป็น 40 SP ตัวนี้ราคาเบาๆนะครับ 390,000 บาทถ้วนนะครับ 40 350,000 345,000 บาท B27 ครับ 289,000 B21 189,000 บาทนะครับ Solid 189,000 บาท XB1 นะครับ 65,000 นะครับ 65,000 นี่ รถบิวรถปรับสภาพเสร็จแล้วมาแล้วนะครับรถปรับสภาพเสร็จแล้วมาแล้วนะครับนี่ มาแล้ว หรือว่าหา39แรงครับตัวนี้นะครับนี่ใครหา39แรงเพิ่งเข้าเพิ่งมาครับนี่เพิ่งเข้าเพิ่งมาตัวนี้ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 245,000 บาทครับ 245,000 บาทตัวนี้เช็คขายนะครับตัวนี้เช็คขาย นะครับเดี๋ยวไปล้างก่อน ไปล้างเคลือบเก็บสีตัวนี้ก็มีเก็บสีล้อสีคันใบมีดนะครับหรือว่าหา5018 SP ครับนี่ วันนี้พาเดินชมเลยนะครับ ขอประทานอภัยวันนี้รีวิวไม่หมดนะครับพอดีเดี๋ยวเครื่องร้อนนะครับวันนี้อากาศร้อนมากนะครับนี่5018 SP ครับตัวนี้ 490,000นะครับ 490,000นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบสนใจก็สามารถมาดูรถมาดูสินค้าได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ0918611191ครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่0633130447นะครับขอบคุณครับ